นี่คือการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีอย่างที่พาดหัวข่าวของรายการ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับมาที่ประเทศไทยก็เพื่อเข้าร่วมประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกว่าด้วยเอเชียตะวันออก World Economic Forum on East Asia นะครับการประชุมครั้งนี้จะมีขึ้น สามสิบ พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนแต่ว่าองซานซูจีเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศไทยถ้านับเมื่อวานนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่มาถึงเมื่อวานนี้ก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ภารกิจของ นางองซานซูจีก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับซึ่งจะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาครในช่วงเช้าของวันนี้ไปเยี่ยมชมการทำงานของ ศูนย์พิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่า ที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับเราก็รู้นะครับว่าสมุทรสาครนั้นโอ้โหแรงงานพม่าเนี่ยเพียบ
ค่ะ
เพียบนะฮะถึงขนาดมีข่าวว่าตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเป็นภาษาพม่าเลยก็มีนะครับไปที่นั่นก็จะไปชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่การทำงานของแรงงานพม่าแล้วก็ครอบครัวนะครับจะมีการเปิดโอกาสให้กับตัวแทนของแรงงานข้ามชาติ
อืม
ได้เข้าพบอย่างใกล้ชิด รับฟังปัญหาของแรงงานพม่าที่ไทยนะครับที่ศูนย์เรียนรู้แรงงานข้ามชาติซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านมหาชัยวิลล่านะครับแล้วก็ไปที่ตลาดกุ้งถนนพระรามสองนะครับหลังจากนั้นก็จะไปรับประทานอาหารเที่ยงที่โรงงานยูนิลิเวอร์แถวมีนบุรีแล้วก็จะกลับมาที่โรงแรมแชงกรีล่านะครับซึ่งเป็นสถานที่พักนะครับและจัดประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะครับมีกำหนดการจะพบกับผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยนะครับเวลาก็เดี๋ยวนัดหมายหารือกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับจะเข้าร่วมประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกนะครับจากนั้นก็จะเข้าพบกับคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเวลาบ่ายสามโมงเนื้อหาที่จะคุยกันนะครับก็จะเน้นไปเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะกลับมาที่แชงกรีล่าอีกครั้งหนึ่งร่วมพิธีเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการตอนประมาณสักบ่ายสามโมงเศษๆบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะ จากนั้นทุ่มครึ่ง ของพรุ่งนี้นะฮะทุ่มครึ่งก็จะร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมที่หอประชุมกองทัพเรือนะครับซึ่งมีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นเจ้าภาพจัดเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนก็คือวันศุกร์นะฮะ
ค่ะ
ก็จะขึ้นกล่าวในหัวข้อหมายถึงนางองซานซูจีนะฮะ ในหัวข้อสนทนากับผู้นำ นะฮะที่ห้องอยุธยาเพนาลีนะฮะโรงแรมแชงกรีล่าแล้วก็เข้าร่วมประชุมในช่วงหัวข้อบทบาทสตรีในฐานะผู้กรุยทางสู่อาเซียนนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะเช้าวันที่สองมิถุนายนก็คือวันเสาร์นะฮะก็จะเดินทางไปที่จังหวัดตาก ไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยจากการสู้รบในพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละ ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางนะครับตอนบ่ายก็จะหารือกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์และแน่นอนครับไปที่จังหวัดตากต้องพบกับคุณหมอซินเทียที่นั่นด้วยนะฮะซินเทียหม่องนะฮะแพทย์หญิงซินเทียหม่อง ซึ่งเป็นแพทย์อาสาสมัครที่รักษาดูแลผู้ป่วยชาวพม่าตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีกำหนดการเดินทางออกจากกรุงเทพกลับไปที่พม่าในวันที่สามมิถุนายนนะครับนี่กำหนดการของนางองซานซูจี
ค่ะ ค่ะ ค่ะสื่อต่างชาตินะคะให้ความสำคัญให้ความสนใจกับการเดินทางมาประเทศไทยขององซานซูจีค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเรียกว่าหลักๆครั้งแรกในรอบ
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ ปีหลังจากที่ถูกรัฐบาลทหารพม่านั้นกักบริเวณอยู่นะคะซึ่งก็ทำให้ทางประธานาธิบดีของพม่าพลเอกเต็งเส่งนะคะเลื่อนกำหนดการเยือนประเทศไทยเป็นวันที่ สี่ถึงห้า มิถุนายนนี้แทน ก็ภารกิจขององซานซูจีหลังจากที่มาประเทศไทยเสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้เธอก็จะเดินทางไปในยุโรปด้วยนะคะไปที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมองค์การแรงงานประเทศหลังจากนั้นอีกสองวันนะคะจะบินไปที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ต่อเพื่อที่จะไปรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเธอรับรางวัลนี้เมื่อ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนแต่ว่ายังไม่เคยไปรับเลยนะคะครั้งนี้ก็จะไปรับที่ที่โน่นเลยนะคะที่ประเทศนอร์เวย์เลย
อืม
นางองซานซูจีมีแผนด้วยนะคะว่าจะเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษด้วยเพราะว่าเธอเคยอาศัยแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นั่นส่วนการดูแลความปลอดภัยระหว่างการประชุม World Economic Forum สำหรับผู้นำแต่ละประเทศนะคะรวมถึงองซานซูจีด้วยก็เข้มจริงๆแหละค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางตำรวจนะคะ เรียกว่าดูแลกันทั้งในโรงแรมเองแล้วก็นอกโรงแรมเองด้วยนะคะมีการจัดการเรื่องของความ
อืมอืม
ปลอดภัยกันแบบเข้มงวดทางมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะมีการตั้งศูนย์อำนวยการร่วมหรือว่าสปกนส่วนหน้าที่โรงแรมแชงกรีล่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ชั้นในบชนจะดูแลรับผิดชอบพื้นที่ชั้นกลางนะคะนอกจากนี้ยังได้จัดชุดปฏิบัติการเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิด มาดูแลมาตรวจสอบโดยรอบด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะตำรวจจราจรฝ่ายสืบสวนดูแลความปลอดภัยนะคะจะมีเข้าไปประจำอยู่ในขบวนรถยนต์ของผู้นำแต่ละประเทศด้วยนะคะบุคคลสำคัญระดับรัฐมนตรีที่มาร่วมประชุมจะใช้รถยนต์ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คันและมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด สิบสี่ คันค่ะก็จะใช้กำลังทั้งหมด หกร้อย นายนะคะสี่กองร้อยด้วยกันดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเมื่อช่วงเย็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายๆท่านก็เดินทางไปดูแลสถานที่จัดงานแบบเข้มจริงๆคราวนี้นะคะ
ครับนี่นะฮะ ก็ใช้กำลังตำรวจนะครับโดยเมื่อวานนี้ทาง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยก็บอกนะครับเตรียมชุดปฏิบัติการเก็บกู้แล้วก็ตรวจวัตถุระเบิดนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะครับดูแลพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของบชน.จะรับผิดชอบพื้นที่ชั้นกลางนะครับ
ค่ะ
ทางสันติบาลก็จะรับผิดชอบพื้นที่ชั้นในนะฮะ ชั้นกลางก็คือบริเวณโดยรอบสถานที่ประชุมแล้วก็ที่พักรวมถึงเส้นทางการจราจรนะครับโดยใช้ตำรวจ
ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยนะฮะประมาณ สี่ร้อยสามสิบ นายรถยนต์ตามขบวนผู้นำ ยี่สิบเก้า คัน
ค่ะ
รถจักรยานยนต์อีก สิบเก้า คันนี่ฮะ
อืม
ทุกย่างก้าวของเธอนะครับแล้วก็ ในวันที่เธอต้องมีถ้อยแถลงบนเวทีนี่นะฮะ ก็จะเป็นที่น่าสนใจ ว่าเธอจะพูดอะไรออกมาบ้างอันนี้คือของจริงนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือของจริง เป็น เป็นบทบาทของสตรีของจริงนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เป็น เหมือนบางประเทศที่ขึ้นมาเป็นนอมินีนะฮะ
อืมค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณวินารัตน์ เลาหะภัคกุลนะคะที่เกาะติดตามภารกิจขององซานซูจีอยู่นะในวันนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้เห็นบอกว่าองซานซูจีอยู่ที่ตลาดกุ้งพระรามสองแล้วนะคะคุณวินารัตน์อยู่ในสายแล้วนะคะคุณวินารัตน์คะ
สวัสดีค่ะ คุณมาลสิริคุณธีระท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าเชิญเลยครับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
วินัยรัตน์ครับ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดกุ้งนะคะที่สมุทรสาครน่ะนะคะ
ครับ
แต่ว่าคุณองซานซูจียังมาไม่ถึงนะคะ แต่ว่ากำลังมาค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของบรรยากาศนะคะ ของชาวพม่าที่มารวมตัวกันที่นี่ จริงๆวันนี้เนี่ยตามกำหนดก็คือเธอจะมาที่นี่นะคะ ตลาดกุ้ง แล้วก็หลังจากนั้นจะไปที่มหาชัยวิลล่าซอยเก้าตรงมหาชัยวิลล่าซอยเก้านี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่เธอจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ด้วยตั้งเวทีกันเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าจุดแรกเนี่ยมาที่ตลาดกุ้งก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีชาวพม่าที่ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมาต้อนรับเธอค่ะ หลายคนก็บอกว่าตื่นเต้นนะคะ เมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็จะมีคนเอาภาพของคุณองซานซูจีกับคุณพ่อของเธอคือนายพลองซานเนี่ยมาชูเอาไว้เพื่อที่จะต้อนรับเธอค่ะ
อืม
ถามใครทุกคนก็บอกว่าตื่นเต้นดีใจนะคะ ได้เจอคุณองซานซูจีค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ครับครับ จะมีจะมีตัวแทนของแรงงานพม่าเนี่ยเข้าไปพบหรือว่า แลกเปลี่ยน ความเห็นหรือว่าเรื่องราวต่างๆกับทางองซานซูจีไหมฮะ
น่าจะมีนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นที่มหาชัยวิลล่าค่ะ ซึ่งเธอจะไปต่อจากตลาดกุ้งค่ะ
ครับ
ที่ตลาดกุ้งเนี่ยเท่าที่ตอนนี้มีการพยายามหาข้อมูลกันมานะคะ ก็คือว่าเธอเนี่ยน่าจะนั่งในรถแล้วก็วนรอบอาจจะโบกไม้โบกมือให้กับชาวพม่าที่มาต้อนรับเธอ หรือว่าในที่สุดเธออาจจะลงจากรถมาพูดอะไรบางอย่างก็ได้ อันนี้เราเราไม่ทราบแน่ชัดกันนะคะ
อืมอืม
ก็ต้อง รอดูก่อนค่ะว่ามาแล้วเนี่ยจะจะเป็นยังไงอะค่ะ
ค่ะการเตรียมเตรียมสถานที่ในการต้อนรับองซานซูจีครั้งนี้พร้อมขนาดไหนแล้วคะ
ก็ต้องถือว่าพร้อมเท่าที่สถานที่จะเอื้ออำนวยนะคะอย่างตลาดกุ้งมันก็จะเปียกๆแฉะๆนะคะแต่ว่าถ้าเอาในเรื่องของใจของคนที่มาเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าเต็มร้อยจริงๆค่ะเพราะว่ามากัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทุกคนก็มาด้วยสีหน้าแววตาที่ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจอย่างมากที่คุณอองซานเนี่ยอุตส่าห์จะมาถือว่าไม่ทอดทิ้งพวกเขาอะค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าการค้าขายทุกอย่างก็ยังเป็นไปอย่างปกติใช่ไหมคะวันนี้
อืมอืม
ใช่ใช่ตลาดกุ้งก็ยังเป็นตลาดกุ้งเหมือนเดิมค่ะยังคึกคักแบบไหนก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะที่สมุทรสาครค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับครับหลังจากเสร็จภารกิจที่นี่แล้วไปไหนต่อฮะ
ค่ะ
เอาเสร็จที่ตลาดกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ฮะ
ก็จะไปที่มหาชัยวิลล่าที่นั่นก็จะสุนทรพจน์ด้วยนะคะที่นั่นกองทัพนักข่าวตอนนี้ก็คือไปเตรียมการกันพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะกลับเข้ากรุงเทพมหานครค่ะจะได้ไปร่วมประชุมเศรษฐกิจโลกหรือว่า
ครับ อืมอืม
ดับเบิลยู อี เอฟ ที่แชงกรีล่าค่ะ
ค่ะค่ะการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางเป็นยังไงบ้างคะคุณวินารัตน์คะ
อืม
ก็จะมีตำรวจเนี่ย เขาอำนวยความสะดวกให้นะคะซึ่งตรงนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะคะตำรวจก็ดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมเอาละครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้าค่อยคุยกันอีกทีนะฮะ
เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ได้
ครับคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
วีณ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
รัตน์ครับ จะอยู่ที่ตลาดกุ้งพระรามสองนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยไปที่มหาชัยวิลล่าแล้วก็จะมีศูนย์ทรพจน์ที่นั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ